สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้เราก็ มีพระมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้มีประสบการณ์เพื่อนๆนะครับ คนที่นำไปใช้แล้วเนี่ย ประสบกับ นะมีประสบการณ์กับคนนำไปใช้เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญรุ่นนี้สร้างในปี 2525 นะครับ โดยการใช้เขาบอกว่านะวัสดุที่ใช้นี่จะเป็นพวก เหมือน อะไรอ่ะ ใบพัดเรือ นะใบพัดเรือ รวบรวมแล้วก็เอามาหลอมแล้วก็มานะครับคือเอามาเทเป็นเบ้า อันนี้เป็นพระหล่อนะ ต้องบอกกันว่านี่คือพระหล่อรุ่นแรกของท่านเลยละเอาว่าเป็นรุ่นแรกกันแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ท่านทำพระก็จะเป็นพระเหรียญพระผงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพระหล่อเนี่ย ถ้าจะนับรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นแรก ของหลวงพ่อดำวัดตุยง นะครับ โดยข้อมูลนะครับที่เพื่อนๆนะอยากจะรู้จักประวัติอยากจะรู้จักข้อมูลลึกๆของหลวงพ่อเนี่ยนะ เข้าไปหาข้อมูลใน Google นะครับ มีคนลงแพร่หลายเลย เยอะแยะไปหมด นะ ในเรื่องของพุทธคุณของพระเครื่องของท่าน แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านในปี 2516 อย่างเงี้ย นะ และท่านก็ทำเหรียญมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มีหลายแบบหลายรุ่นหลายอย่างก็ว่ากันนะพระที่เป็น ท่านปลุกเสกอะนะครับ ผมจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เป็นเกจิอาจารย์ที่ท่านมีพุทธเขาเรียกว่าพุทธานุเขาเรียกว่าเก่งอะนะ เก่งอะ เมื่อไหร่เป็นเกจิที่เก่งๆนะครับ พระเครื่องของท่านก็จะมีเยอะรุ่น หลายแบบ นะ แต่โอเคละ นะครับ ถ้าเป็นเรื่องโลหะอย่างเงี้ยนะพิเศษพิเศษขึ้นมาก็คือทำหล่อขึ้นมาเป็นรุ่นแรกเนี่ย โดยใช้ เขาเรียกว่าใบพัดเรือนะครับ ใบพัดเรือ อาจจะเป็นกังหันก็ได้ ผมว่านะใบพัดกังหันเรือเนี่ย นะเอามาหลอม แล้วก็เท นะครับ เป็นพระเครื่องของท่าน รุ่นนี้มีการสร้างหลายเนื้อนะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน แล้วก็เป็นเนื้อ โลหะผสมอย่างเงี้ยครับ มีเนื้อทองคำก็มีนะ แล้วก็มีเนื้อใบพัดเรืออย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเป็น ชุบทองนะครับ อันนี้สวยมาก เหรียญนี้ผมแกะออกจากกล่องเลยนะ นะออกจากกล่องแล้วเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเวลาเพื่อนเจอพระแบบนี้สวยๆนะครับและมีประสบการณ์ นะครับ และเป็นเหรียญที่ทานหลวงพ่อปลุกเสกเนี่ยอย่างนี้รีบเลยเพื่อนผมว่าตอนนี้ราคาเหรียญใหญ่ๆอย่างนี้ก็น่าจะเป็นพันต้นพันกลางอะนะพันต้นพันกลางแล้วยังมีเหรียญเล็กๆอีกนะเหรียญเล็กอีก นะครับคือเหมาะกับผู้ชายผู้หญิงอะนำไปใช้ได้แบบว่า ทั้งครอบครัวเลย นะเหรียญสวยถึงรูปลักษณ์อาจจะดูแบบใหญ่ๆแต่ว่าด้วย ขนาดนะครับมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าใหญ่โตมากนะถ้าเจอสภาพที่สวยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะเก็บ นะเก็บ เพราะว่าอะไรที่บอกอ่ะหนึ่งมีประสบการณ์สองทัน หลวงพ่อท่านปลุกเสกสามคืออะไรสามก็คือสร้างจาก วัตถุดิบที่มันพิเศษขึ้นมาหน่อย นะ4 ปีลึก40 กว่าปีแล้วอ่ะมันไม่ได้น้อยนะสร้างปี2525นะ ปีนี้ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ48ก็โอ้68ก็40 กว่าปีเห็นไหม นะครับเจอแล้วรีบเก็บเพื่อนของดีๆอย่างนี้นะ ผมจะบอกให้สวยๆอ่ะ หายากแล้วอ่ะเพื่อน นะครับหายากแล้ว การเก็บพระเนี่ยที่ผมบอกอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมี คนทำคลิปหรือคนที่เขามาแนะนำแล้วเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย นะ ถ้าเพื่อนจำได้ถ้าเพื่อนรู้จักเนี่ย นะครับ และเป็นพระที่อยู่ในเขาเรียกอะไรพื้นที่ของท่านพื้นที่ของเพื่อนๆอยู่นะ ยิ่งดีเลย เพื่อนต้องรีบเก็บ นิมนต์ท่านกลับวัดนิมนต์กลับบ้านนะของเพื่อนเลย นะครับ ของพวกนี้มันไม่ได้เจอบ่อยผมจะบอกให้นะและการเก็บรักษาพระที่อยู่ในกล่องนี่นะ พระกล่องก็คือพระที่ต้นมาจากต้นแบบเลยมาจากการเช่าหาบูชาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพื่อนเข้าใจไหมนี่ก็คือข้อดีของพระกล่อง นะ นี่คือข้อดีหนึ่งมันก็จะทำให้อะไร สวยงาม นะแทบจะไม่ได้สัมผัสแทบจะไม่ได้ลงไปใช้ถ้าเมื่อไหร่เอาขึ้นคอก็สวยอลามเลยเพื่อน นะครับสวยอลามเลย นะแล้วยิ่งเป็นเกจิปลุกเสกดังๆเนี่ยนะเกจิใหญ่เกจิดังอย่างหลวงพ่อดำพระตุโยงเนี่ยโอ้โหท่านไม่ธรรมดา นะ ท่านเป็นพระเก่ง นะครับ โอเคก่อนจะดูพระเราก็มาเล่าเรื่องกัน สัพเพเหระในการที่เราจะมาบริโภค นะ มีข่าวสารหลายๆข่าวเพื่อนเห็นไหม มีทั้งภัยสงครามมีทั้งเพื่อนบ้านเราทะเลาะกับเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเขมรอย่างเงี้ย นะ มันเป็นอะไรที่วุ่นวายนะมันก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า ประเทศเราเนี่ย หรือโลกของเรามันเจอมรสุมเจอหลายๆเรื่องนะมันก็มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประเทศของคนในประเทศของเราแน่นอน ยิ่งวันหนึ่งนี่ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อเราประเทศเราเนี่ยผมว่าสาเหตุที่ อันนี้ด้วยความคิดผมนะ สาเหตุที่เรา ทะเลาะกับเขมรเนี่ยและเขมรก็พยายามสร้าง นะสร้างเรื่องสร้างวาทกรรมนะมีการเคลื่อนทัพเคลื่อนอะไรเข้ามาประชิดชายแดน นะครับ ทำท่าเหมือนจะรบกับเรานะยั่วยุให้เกิดการสู้รบกัน นะครับ สิ่งหนึ่งแหละที่ผมบอกอะนะครับ เมื่ออะไรที่มันมีการรบกันมันมีการสู้รบหรือยิงกันขึ้นมาเนี่ยนะผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแน่นอนก็คนที่เป็นทหาร นะ เกิดพลาดพลั้งหรือว่ายังไงสูญเสียเสียชีวิตเนี่ยคือการสูญเสียที่อันดับต้นๆละ อันดับที่สองต่อมาก็คือคนที่อยู่ในรอบๆการสู้รบก็คือคนที่อยู่ชายแดนหรือพื้นที่ใกล้เคียงกับการสู้รบกัน แน่นอนนะครับได้รับผลกระทบแน่นอน ตึกรามบ้านช่อง เกิดมันยิงปืนใหญ่เข้ามาเกิดมัน นะยิงขีปนาวุธเข้ามาเดี๋ยวนี้การรบกันน่ะมันไม่ได้เอาทหารวิ่งเข้ามาสู้กัน ยกทัพไปเจอกันโดยตรงมันก็ใช้อาวุธยิงกันไปยิงกันมาก่อนยิงกันไปยิงกันมาก่อน แน่นอนแหละครับว่า ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือความเสียหายในเรื่องสิ่งปลูกสร้างในเรื่องชีวิตและทรัพย์สิน นะครับมันไม่ใช่เรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเกิดขึ้น นะถ้าอะไรที่เราคุยกันและเจรจายืดเยื้อไป กดดันมันไปบีบบังคับไปเรื่อยๆอย่างที่ไทยทำอยู่ทุกวันเนี่ยผมว่าถูกต้อง นะตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันน้ำมันสินค้าต่างๆที่เคยเขมรเคยเราส่งไปให้มันกินมันอยู่อย่างเงี้ย นะ ตัดไปเลย นะทุกอย่างมันก็จะพังไปเรื่อยๆยิ่งขบวนการในการนะไอ้ตัด ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ลูกเว็บไอ้ ไม่ให้คนไทยไปเล่นพนันที่ปอยเปตอย่างเงี้ย บ่อนคาสิโนต่างๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยประเทศมันขาดรายได้ เมื่อมันขาดรายได้เนี่ยมันก็ถ้าเหมือนกับโอ้โหแทบล้มละลายอ่ะผมจะบอกให้นะ เพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจของเขมรเนี่ยมันก็ได้จากพวกสิ่งพวกนะ รัฐบาลเนี่ยผมว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยอาจจะเก็บเงินรายได้จากนะครับไม่ได้ทำสินค้าอะไรส่งออกมากมายหรอกก็เก็บจากพวกเว็บพนัน นะเก็บกับบ่อนคาสิโน เก็บพวกคอลเซ็นเตอร์ เก็บกับพวกอาชญากรรมต่างๆที่อยู่ในประเทศมันนะเขาเรียกว่าจ่ายค่าคุ้มครองจ่ายค่าใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ คนที่รวยที่สุดก็คือค่ะก็คือสมเด็จฮุนเซนกับรัฐบาลของกัมพูชาลูกเต้าเหล่าหลานมันน่ะเครือญาติมัน นะนี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันเมื่อประเทศไทยเราเข้มไม่ส่งสินค้า ตัดทางเข้าออกอะไรต่างๆเนี่ยทักวันไม่นานนะครับไม่ต้องรบหรอกไม่เอาปืนไปยิงมันหรอก นะมันตายเอง นะผมว่ารัฐบาลนี่กำลังมาถูกทางทำถูกและบีบทุกเรื่องอย่าสู้รบกัน ถ้าสู้รบกันน่ะมันไม่รู้ว่าปืนมันไม่ได้เข้าใครออกใครเนี่ยมันยิงมาตูมตามตูมตามเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยกูจะยิงไอ้คนนี้กูจะมายิงมาคือก็เรียกว่าการยิงแบบสุ่มอ่ะ นะมันไม่ได้เหมือนตรงสู้กันแบบซึ่งหน้าเนี่ย ถูกไหมเมื่อไหร่ที่มันยิงอาวุธเข้ามายิงขีปนาวุธเข้ามายิงอาวุธที่มันเป็นปืนใหญ่ปืนอะไรกันเข้ามาเนี่ย แน่นอนล่ะครับมันก็ไม่รู้ว่าจะถูกใครโดนใครอาจจะไปโดนญาติพี่น้องของคนโน้นโดนพ่อโดนแม่โดนลูกโดนหลาน นะ มันต้องเกิดความสูญเสียแน่นอน ต่อมาสิ่งที่จะมาสูญเสียต่อคือระบบเศรษฐกิจพัง นะงบประมาณที่ควรจะนำไปใช้เพื่อบำรุงประเทศหรือไปใช้จ่ายในการ พัฒนาประเทศเนี่ยหรือการช่วยเหลือคนในประเทศเนี่ย มันก็ต้องเอาเงินพวกนี้ไปจ่ายกับเรื่องการทำสงครามการซื้ออาวุธไม่งั้นไม่มีอาวุธเดี๋ยวทางโน้นมีมากกว่ามันเกิด นะแพ้ชนะกันได้นะ นี่แหละครับ ไอ้คนที่บอกว่าเฮ้ยยิงมันเลยสู้มันเลยนะคุณอย่าไปคิด ผมว่ารัฐบาล กำลังทำมาถูกทางเราต้องบีบมันด้วยเนี่ยบีบด้วยเศรษฐกิจบีบด้วยลักษณะการค้าขายอย่างนี้ก่อน บีบไปเรื่อยๆผมว่าเมื่อบีบเมื่อคนมันไม่มีทางไม่มีอาหารกินไม่มี น้ำมันใช้ไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยสักวันหนึ่งไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะผมจะบอกให้ มันก็ ขอเจรจานะถอนกำลังโน่นนี่นั่นนะเชื่อผม มันไม่กล้ารบหรอกครับเพราะอะไรหนึ่งแหละศักยภาพในเรื่องของยุทโธปกรณ์หรือนะจำนวนทหารเนี่ยเราต่างกับมันเยอะเขมรแค่เด็กๆนะครับในย่านนี้ผมว่าประเทศเราเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วในเรื่อง กองกำลังทหารและก็ยุทโธปกรณ์นะความเทคโนโลยีต่างๆประเทศเขมรเล็กๆมีประชากรน้อยกว่าเราตั้งเยอะ นะแต่สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ผมว่าทำถูกต้องเจรจาอดทน นะใช้หลักของการอย่างเงี้ยบีบอย่างเงี้ยคือตัดห้ามคนข้ามไปมา ปิดด่านทุกด่านปิดส่งน้ำมันปิดส่งอาหาร นะ ไม่นานเขมรก็ต้องเจรจาขอโน่นขอนี่ขอเปิดด่าน เพราะอะไรคนเรามันจะอดอยากไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก วันหนึ่งมันก็ต้องยอม เจรจายอมแก้ไขเงื่อนไขต่างๆมันก็จะทุเลาลงตอนนี้มันกำลังมีแรงอยู่มันก็ฮึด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 จะนะ จะแฉคนโน้นจะว่าคนนี้นะครับการเสพข่าวก็ต้องมีสติปัญญาเพื่อนๆดูข่าวดูอะไรเนี่ย นะอย่าหลงประเด็นอย่าหลงกับความรู้สึกว่าเฮ้ย นายกขายชาติคนนี้ขายชาติไอ้คนนี้เป็นคนใจขโมยเขมรไม่มีทางหรอกครับ นะ วันนี้ไม่มีใครไม่รักประเทศเราหรอกคุณอย่าไปสร้างมโนหรือว่าสร้างคำความคิดหรือว่าคำพูดอะไรที่มันทำร้ายประเทศเราเลย อะไรที่ควรที่จะให้กำลังใจกันอะไรที่มันควรที่จะต้องช่วยกันสามัคคีกัน นะครับ หยุดที่การจะใช้วาทกรรมหยุดที่การที่จะมาใส่ร้ายกันมาด่ากันมาว่ากัน นะให้คนอื่นเขาหัวเราะเรา นะด้วยความเป็นห่วงจริงๆเพื่อนๆที่พูดขึ้นมาเนี่ยเพราะมันเป็นข่าวรายวันข่าวชั่วโมงเลยอย่าว่ารายวันรายนี่มันเป็นข่าวรายชั่วโมงเดี๋ยวมีโน่นขึ้นเดี๋ยวนี่ขึ้น นะ ได้อีกไม่นานมันก็จะมีม็อบขึ้นมาอีกแหละ นะไล่กันโอ้โหสร้างวาทกรรมคนโน้นผิดคนโน้นถูกยื่นนะคือวุ่นวายกันไปหมดอ่ะ ถ้าวุ่นวายกันแบบนี้อะไรมันเกิดก็คือความสงบสุขในประเทศมันไม่มีและใครอยากจะมากล้ามาเที่ยว ประเทศเราอ่ะมันก็ขาดรายได้นะต้องคิดเป็นแบบระบบรวมๆนะถ้าเมื่อไหร่ประเทศไม่มีความสงบสุข นะครับคนในประเทศก็ทะเลาะกันมีแต่ม็อบเต็มถนนความปลอดภัยเขาไม่มีอ่ะเขาอยากมาเที่ยวเขาก็ไม่กล้ามาเมื่อไม่กล้ามาเกิดอะไรขึ้นเราก็ขาดรายได้ไง ถูกไหมยิ่งช่วงนี้มันช่วงฤดูฝนด้วยเป็นช่วง low season อ่ะเพื่อนเข้าใจ low season ไหม ฝนตกฝนอะไรพวกนี้หน้าฝนนี่ใครก็ไม่อยากจะเข้ามาเที่ยวกันหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวไงมันจะหน้าท่องเที่ยวก็โน่นพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาไปอย่างนั้น ถูกไหมครับแต่ถ้า ประเทศเราสงบเงียบนะประเทศอื่นเขาทะเลาะกันอย่างตะวันออกกลางหรือมันทะเลาะกันคนทางตะวันออกกลางหรือประเทศที่มันมีความแบบว่าไม่สงบมันก็มาอยู่เมืองไทย เพราะประเทศเรามันน่าอยู่ ยังน่าเที่ยวอยู่ ถูกไหมครับรายได้เราก็เอามาจุนเจือ เอามาเป็นค่าใช้จ่าย นะเศรษฐกิจของประเทศมันก็เดินได้นะคิดกันให้ดีๆเวลา การที่จะทำอะไรลงไปแต่ละคนนะฮะอยากให้มีความคิดอยากให้มีการไตร่ตรองนะม็อบก็ สร้างกันโอ้โห แบบเอาจะเป็นจะตายมันไม่ได้คิดถึงประเทศพวกนี้เพราะอะไร นะมันไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องประเทศอยู่แล้วเอามันเอาเงินใครบริจาคดีไม่ดีเงินที่บริจาคได้มามันก็นะครับใช้จ่ายในม็อบหมดเลี้ยงคนกี่พันคนหมื่นคนไม่กี่วันก็หมดแล้ว นะครับก็อย่ามาวุ่นวายใครคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็อย่าเอามาเข้ามามันจะไม่ต้องเพิ่มความวุ่นวายไม่ต้องเพิ่ม นะครับ สิ่งที่มันจะเสียหายกับประเทศมากขึ้นกว่านี้ ถูกไหมคิดกันให้ดีเพื่อนๆคิดกันให้มันรอบคอบ นะครับโอเค วันนี้เรามาดูเหรียญกัน นะ สวยนะรุ่นอันนี้เนี่ยผมว่านะประกวดนี่ผมติดรางวัลแน่เห็นไหม โอ้โหไม่มีแม้แต่ตำหนิของความไม่สวยเลยเพื่อนๆดูดิ สวยมากนี่หล่อออกมาแล้วแบบว่า พอหล่อเสร็จปุ๊บก็เอาไปนะลงน้ำทองอย่างนี้โอ้โหดูดิเพื่อน ยังกับทองคำอ่ะ ดูดิ ดูดิเห็นไหมสวยมากสวยจริงๆนะสวยจริงๆสวยไม่มีที่ติ นะครับ สวยไม่มีที่ติ นะจำพิมพ์จำหน้าจำรูปลักษณ์ของเหรียญให้ได้นะครับเพื่อนเนี่ยสุดยอดรุ่นแรกนะถ้าเป็นรุ่นแรกของการหล่อนะก็คือรุ่นแรกของหลวงพ่อนะ ปีลึกปี 2525 นะครับ40 กว่าปีแล้วอะหาที่สวยอย่างนี้ ผมเห็นแล้วผมแต่จะได้มาเยอะๆเลย นะครับนะถ้าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะเพื่อนเห็นไหมนะพิมพ์เล็กเห็นไหมนี่สำหรับผู้หญิงนี่เห็นไหมสวย เพื่อนดูดิ ใส่นี่นะโอ้โหใส่ไปในคอนี่มันทั้งแบบนะ มันมีทั้งพุทธคุณมีทั้งอะไรแล้วนี่เห็นไหมครับยังมีเห็นไหมคาบ ไอเนี่ย ปะทุขึ้นมาเห็นไหมนี่เป็นลักษณะของเหรียญโบราณเนี่ย แต่ก็ในภาพรวมนี่เห็นไหมเหรียญใหญ่นี่สวยมีสองเหรียญเห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนดูเนี่ยมีเลขกระใหญ่อย่างนี้นะ เจอแล้วอย่าลืมเก็บนะเก็บเป็นชุดอย่างนี้ยิ่งดีเลยเพื่อนเห็นไหม นะ เก็บยิ่งดีเลยเห็นไหมครับ สวยงาม นะเพื่อนสวย ความสวยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวย เหรียญสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ นะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนดูนะเนี่ยสวยๆและกล่องก็เป็นอย่างนี้เพื่อนดีไหม กล่องเขาเป็นอย่างนี้ให้จำกล่องนะรุ่นพิเศษรศ200เห็นไหม พระราช พุทธิรังสีหลวงพ่อดำเห็นไหมครับเนี่ยกล่องเป็นลักษณะอย่างนี้นะดูกล่องดูอะไรดีๆนะครับนะ กล่องเป็นอย่างนี้นะใส่ก็ใส่อย่างนี้เนี่ยคุณดูนะผมจะใส่ให้ดูอย่างนี้ นะครับ นะเจอแล้วก็อย่าลืมอ่ะอยากเห็นแล้วรีบนิมนต์เห็นไหมเห็นไหมสวยงามมาก นะเห็นไหมครับเนี่ยกล่องเป็นอย่างนี้มีขนาดเล็กกับขนาด ใหญ่กับเล็กอย่างเงี้ยครับ นะเล็กก็โอ้กำลังสวยเล็กก็กำลังเหมาะกับผู้หญิงนะ ผู้ใหญ่กับผู้ชายไหมครับใส่คู่กันโอ้โหสวยงามนะโอเคคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เพื่อนจะยาวไปละ นะสวัสดีครับ